สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมคะขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการคนหลังข่าว กับดิฉันณัชชาวีวานิสุรางค่ะพบกันเป็นประจำทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ สิบห้านาฬิกาถึง สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีผ่านทางช่องทางที่หลากหลาย ไม่ได้มีแค่หน้าจอ ที เอ็น เอ็น ช่อง สิบหก เท่านั้นนะคะ เริ่มต้นรายการเช่นเคยค่ะ จะพาคุณผู้ชมมาติดตามข้อมูลข่าวสารสาระดีๆเกี่ยวกับการดูแลสุขภาพ ทั้งของตัวคุณเอง คนในครอบครัว และคนที่คุณรัก นอกเหนือจากนี้นะคะ เราก็ยังมากระซิบบอกถึงสัญญาณเตือนภัยสุขภาพด้วยมีอาการแบบนี้ มีสัญญาณแบบนี้บ่งบอกว่าคุณกำลังมีความเสี่ยงต่อการเป็นโรคอะไร และจะมีวิธีการดูแลตนเองเป็นพิเศษแบบไหน ติดตามรายละเอียดทั้งหมดนี้ไปด้วยกันได้ในช่วงคนทันโรคค่ะ แมวพูดไม่ได้จึงไม่สามารถบอกทาสแมวได้เมื่อมีอาการป่วยนะคะ การสังเกตพฤติกรรมและสัญญาณเตือนต่างๆ จึงเป็นสิ่งสำคัญที่ทาสแมวควรรู้ เพื่อที่จะพาน้องไปพบสัตวแพทย์ได้ทันท่วงทีค่ะ พฤติกรรมของแมวที่เคยเป็นปกติ หากมีการเปลี่ยนแปลงไปอย่างชัดเจน ก็อาจจะเป็นสัญญาณบ่งบอกว่ากำลังไม่สบาย เช่น ซึมลง เก็บตัวผิดปกติ จากแมวที่เคยร่าเริงชอบเล่น กลายเป็นแมวที่เงียบ ซึมไม่ตอบสนองต่อการเล่น ชอบซ่อนตัว หรือแยกตัวอยู่ลำพังนานกว่าปกติ หลบซ่อนตัว แมวป่วยมักจะหาที่เงียบๆซ่อนตัวเพื่อให้รู้สึกปลอดภัยและพักผ่อนค่ะ เลียขนมากผิดปกติ หรือไม่เลียขนเลย การเลียขนมากจนเกินไปจนขนแหว่ง อันนี้ก็อาจจะบ่งบอกถึงอาการคัน เจ็บปวด หรือเครียดในทางกลับกันค่ะ ถ้าหากว่าน้องแมวไม่เลียขนเลย ขนดูยุ่งเหยิงไม่สะอาด อันนี้ก็แสดงว่าน้องอาจไม่มีแรง หรือรู้สึกไม่สบายตัวนั่นเองค่ะ เบื่ออาหารไม่กินอาหาร อันนี้เป็นสัญญาณสำคัญของการเจ็บป่วยนะคะ ถ้าหากว่าน้องแมวไม่ยอมกินอาหารเม็ด หรืออาหารเปียกที่ชอบนานเกิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง แล้วก็ควรต้องรีบพาไปพบสัตวแพทย์แล้วล่ะค่ะ ดื่มน้ำมากผิดปกติหรือไม่ดื่มน้ำเลยการดื่มน้ำมากเกินไปอาจจะบ่งบอกถึงโรคไตเบาหวาน หรือภาวะไทรอยด์ในขณะที่ไม่ดื่มน้ำเลย อันนี้ก็อันตรายต่อภาวะขาดน้ำค่ะ ปัสสาวะอุจจาระผิดปกติ สังเกตความถี่ ปริมาณ สี กลิ่น และลักษณะของอุจจาระหรือปัสสาวะ เช่น ปัสสาวะบ่อย น้อยลง ปัสสาวะมีเลือดปน ถ่ายเหลว ท้องผูก ถ่ายนอกกระบะทราย ส่งเสียงครางหรือร้องขณะขับถ่าย อาจบ่งบอกถึงความเจ็บปวดในระบบทางเดินปัสสาวะหรือทางเดินอาหาร นอกจากพฤติกรรมแล้วนะคะ การตรวจเช็คร่างกายของน้องแมว ก็ช่วยให้เห็นความผิดปกติได้ค่ะ เช่น ตาแฉะ มีขี้ตา มีน้ำตาไหลตลอดเวลา อาจเกิดจากการติดเชื้อหรือการอักเสบ ตาขุ่น ม่านตาผิดปกติ อาจจะบ่งบอกถึงปัญหาเกี่ยวกับสายตาหรือโรคภายใน จมูกแห้ง มีน้ำมูก แมวสุขภาพดี จมูกมักจะชุ่มชื้นเล็กน้อยนะคะ ถ้าหากว่าแห้งมากหรือมีน้ำมูกเนี่ย ก็อาจจะเป็นสัญญาณของไข้หวัด หรือการติดเชื้อระบบทางเดินหายใจค่ะ เหงือกซีด ขาว หรือมีสีเหลือง อันนี้อาจจะบ่งบอกถึงภาวะโลหิตจาง หรือปัญหาตับได้ เหงือกบวม แดง มีเลือดออก มีกลิ่นปากแรง อันนี้ถือเป็นสัญญาณของปัญหาในช่องปาก ฟันหรือเหงือก น้ำลายไหลยืด อาจจะเกิดจากปัญหาสุขภาพช่องปากหรือคลื่นไส้ ขนร่วงเป็นหย่อมๆ ขนกระด้าง อาจจะเกิดจากภาวะขาดสารอาหาร โรคผิวหนัง หรือความเครียด มีสะเก็ดแผล ผิวหนังแดง ผื่นขึ้น เป็นสัญญาณของปัญหาผิวหนัง การติดเชื้อปรสิต หรือภูมิแพ้ค่ะ อุณหภูมิร่างกาย สังเกตว่าแมวมีไข้หรือไม่ โดยการคลำที่หูหรืออุ้งเท้านะคะ ถ้าหากร้อนจัดเนี่ย อันนี้เป็นไปได้ว่าอาจจะมีไข้ แต่การวัดไข้ที่ถูกต้องจริงๆแล้ว เราควรจะใช้วิธีวัดทางทวารหนักค่ะ การหายใจ หายใจเร็ว หอบแรง ไอ จาม มีเสียงผิดปกติขณะหายใจ อาจจะบ่งบอกถึงปัญหาทางเดินหายใจหรือหัวใจ การเคลื่อนไหว เดินเซ ล้ม ทรงตัวไม่อยู่ ไม่ยอมใช้ขาข้างใดข้างหนึ่ง กระโดดลำบาก อาจจะเกิดจากความเจ็บปวดที่ข้อต่อกล้ามเนื้อหรือระบบประสาท มีอาการบวมตามส่วนต่างๆของร่างกาย เช่นหน้า ขา หรือท้อง ก็อาจจะเป็นสัญญาณของภาวะอักเสบ การติดเชื้อ หรือการสะสมของของเหลวค่ะ
แม่ก็แก่แล้ว เดินขึ้นลงบันไดก็ไม่ค่อยจะไหว มันคงจะดีถ้าเรามีบ้านสักหลังให้แม่
ธอสพร้อมดูแลการมีบ้านของคุณให้กลายเป็นจริง เพื่อรอยยิ้มของคุณและคนที่คุณรัก
บ้านใหม่ของเราค่ะแม่
สวยมากเลยอะลูก
ทอสอทำให้คนไทยมีบ้านค่ะ
สวัสดีครับคุณ
นี่คือเสียงที่อาจทำให้คุณไม่เหลืออะไรเลย
อะไรนะ
เสียงจากมิจฉาชีพทั้งหน้าเก่าและหน้าใหม่ ให้คุณโอนเงิน หลอกเอาเงินของคุณไปหมดจนคุณไม่เหลืออะไรเลย
หยุด อย่าเชื่อ ก่อนตกเป็นเหยื่อมิจฉาชีพรายต่อไป เบอร์แปลก หลอกคุย ตัดสายทิ้ง ลิงก์ไม่กด ให้เงินในบัญชีของคุณปลอดภัยมากขึ้น แนะนำเลือกเปิดใช้โหมด MyMo Secure Plus
ธนาคารออมสินเป็นลูกค้าเราเท่ากับช่วยสังคม
เข้าสู่ช่วงสุขภาพดีกับดรอรวรรณค่ะ เป็นช่วงเวลาที่ดรอรวรรณกิจเชวงกุลจะพาเรามาติดตามเรื่องของการดูแลสุขภาพแบบองค์รวม ดูแลทั้งร่างกายและจิตใจอย่างไร คุณถึงจะแข็งแรงปลอดภัยห่างไกลโรค นอกเหนือจากนี้นะคะ คุณหมอก็จะพาเราไปทำความรู้จักกับนวัตกรรมสุขภาพ ซึ่งถือเป็นตัวช่วยที่ดีทีเดียวค่ะ ที่จะทำให้เรานั้นดู smart สดใสและอ่อนวัยไปตลอดกาล มาในสัปดาห์นี้คุณหมอจะพาเราไปทำความรู้จักกับเรื่องราวอะไรนั้น ติดตามไปด้วยกันในช่วงสุขภาพดีกับดรอรวรรณค่ะ
ถึงเรื่องการกระชับผิวนอกจากการฉีดสารต่างๆแล้วนะคะ เราก็จะมีเรื่อง นวัตกรรมเกี่ยวกับเลเซอร์ ซึ่งมีมา พักใหญ่ๆแล้ว ตั้งแต่เลเซอร์กรอผิวไปจนถึงเลเซอร์ที่ ไปกระตุ้นผิวชั้นลึกโดยไม่กรอผิวไม่ยุ่งกับผิวชั้นบนเลย ก็จะมีตั้งแต่การเป็นเลเซอร์เองนะคะ หรือว่าจะเป็น คลื่นวิทยุความถี่สูง เช่นเขาเรียกว่า อาร์ เอฟ Radio Frequency ซึ่งมีหลายๆยี่ห้อนะคะ ก็จะมากระตุ้นให้ร่างกายผิวด้านล่างมีความร้อนลึกทำให้คอลลาเจนมีการหดตัวจากที่มันหย่อนยาน แล้วก็สามารถกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนได้ด้วย ไปจนถึงการใช้คลื่นเสียงความถี่สูง High Intensity Focusing Ultrasound ตรงนี้ก็จะมาช่วย ทำหน้าที่เดียวกันคือกระชับผิวนะคะ โดยจะยิงแสงยิงเสียงเนี่ยเราไม่มีอัลตราซาวด์คือเสียงคลื่นเสียงเนี่ยลงไปที่ใต้ผิวเนี่ยทำให้รู้สึกว่าร้อนลึกแล้วก็กระชับผิวขึ้นมา อันนี้มีมาจนปัจจุบันก็ยังนิยมอยู่นะคะ โดยเขาก็จะพัฒนาหัวในการที่จะยิงเป็น เป็น รูปแบบต่างๆ อาจจะเป็นยิงเป็นเส้น ยิงเป็นจุด หรือว่า ยิงควบรวมระหว่างคลื่นวิทยุกับคลื่นเสียงเข้าไว้ด้วยกัน ไปจนถึงการทำเป็นรูปเข็ม คือเป็นเข็มปล่อยกระแส คลื่นวิทยุลงไปเนี่ยช่วยยกกระชับผิวได้ ซึ่งตรงนี้ก็ยังอยู่ในยุคนี้อยู่นะคะ ยังเป็นที่นิยมมาก แต่บางท่านเนี่ยไม่ว่าจะทำด้วยการยกกระชับด้วยเครื่องก็แล้ว ก็ยังยกไม่ได้มาก ก็บางคนก็เติมฟิลเลอร์ ก็ดีขึ้นระดับหนึ่ง แต่ก็ยังไม่ ไม่ ไม่เต็มที่อย่างที่ควรจะเป็น ก็จะจบด้วยการไปดึงหน้า ซึ่งดึงหน้าทุกคนก็จะไม่อยากทำตรงที่ว่าเป็นการผ่าตัดใหญ่ต้องดมยา แล้วก็มีแผลเป็นจากการดึง ทางการแพทย์ก็มีพัฒนาเป็นเรื่องการร้อยไหม การร้อยไหมก็เหมือนการดึงหน้าแต่เราดึงจากใต้ผิวด้วยเส้นไหม ซึ่งมีการยอมรับทางการแพทย์มานานแล้วเพราะเป็นไหมที่สามารถใช้ในร่างกายมานานและไม่ว่าจะเป็นการเย็บในการต่อเส้นเลือด การเย็บ ข้อข้างใน ไปจนถึงเย็บลำไส้อะไรเหล่านี้จนกระทั่งเขาก็พัฒนาเป็นไหมที่มาลอยที่ผิวหน้าได้อย่างปลอดภัย ไหมพวกนี้อยู่กับเรามาสามเดือนก็สลายละ แต่ว่าในช่วงสามเดือนนั้นยังกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนใหม่ๆ แล้วก็เกิดพังผืดเล็กๆ เหมือนกับยึด ให้เกิดแผลเล็กๆข้างในทำให้ผิวเรายกขึ้น ก็เป็นสู่ยุคการใช้ร้อยไหม ซึ่งยุคแรกๆเราก็จะเป็นไหม เป็นไหมละลายนะที่พูดมาถึงหมดเนี่ย ก่อนหน้านี้ไม่ละลายแล้วมันมีปัญหา ก็ปัจจุบันก็เป็นไหมละลายทั้งหมด ก็เอามาเป็นไหมละลายที่เป็นเส้นเลย ก็มาร้อยตามแนวที่หมอจะเทรนกันดึงหน้ามา ต่อมาก็พบว่า มันยังดึงไม่ทันใจอะค่ะ ก็เลยมีการพัฒนาเป็นไหมเงี้ยง คือแทนที่จะเป็นเส้นเรียบๆก็จะมีหนามขึ้นมาในเส้นไหมทำให้มีการยกดึงได้มากขึ้น ตรงหลังจากไหมเงี้ยงก็พัฒนาเป็นไหมเป็นรูปกรวย เพื่อเอามาเติมตรงที่เป็นร่องเป็นหลุมลึกได้ด้วย แล้วพบว่าพวกไหมเนี่ยเมื่อสลายเนี่ยมันกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนก็ทำให้ผิวดูดีได้นาน ต่อมาก็พัฒนาไปอีกจากไหมเส้นเดียว ก็กลายเป็นเป็นกลุ่มเลย เป็นเป็นแบบแทนที่จะมีหนึ่งเส้นในหนึ่งการร้อยมีไหมเป็นกระจุกอยู่ข้างใน ในหนึ่งเส้นเนี่ยรวมกันทั้งหมดเจ็ดเส้นขึ้นไป ก็มาเติมโวลุ่มได้ ก็เข้าสู่ตอนนี้ก็เป็นยุคที่เราใช้ไหมเนี่ยมาช่วยด้วยในบางรายซึ่งหย่อนคล้อยมากๆ ไปจนถึงตอนนี้กับการผลิตพบแล้วว่าไหมเนี่ยสามารถกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนได้ แล้วก็ไม่แพ้ แล้วก็อยู่กับร่างกายเราไม่นานก็สลายไป ก็เลยประดิษฐ์เป็นไหมน้ำ ก็คือเอาสารเดียวกันกับที่ทำไหมเส้นเนี่ยมาเป็นสารละลายในน้ำ ที่ละลายได้ก็เอามาฉีดในแนวที่เราต้องการยกดึงหน้าค่ะ ไปจนถึงทำเป็นไหมน้ำที่โมเลกุลเล็กๆ เอามากระตุ้นแค่กระตุ้นการสร้างคอลลาเจนไม่ได้ช่วยยก ยก ยกหน้านะคะ แล้วก็มารักษาคือกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนก็มารักษาแผลเป็นได้ ปรับคุณภาพของผิวได้เป็นเหมือน biostimulator อันหนึ่ง อันนี้ก็คือเป็นยุคปัจจุบันเนี่ยค่ะ ความก้าวหน้าทางวิทยาศาสตร์ทำให้โลกวิทยาศาสตร์ความงาม ก้าวหน้าไปไกลแล้วก็ปลอดภัยมากขึ้น แล้วก็เห็นผลชัดเจนขึ้น แต่ทั้งหมดเนี่ยก็ต้องภายใต้การดูแลของแพทย์ซึ่งมีได้รับการเทรนนิ่งมา
การบริจาคเลือดถือเป็นการทำบุญที่ยิ่งใหญ่ช่วยต่อชีวิตเพื่อนมนุษย์นะคะ แต่ว่าตัวของเราเองก็ต้องเตรียมร่างกายให้พร้อมก่อนการบริจาคด้วย โดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องของอาหารการกิน ทั้งก่อนและหลังการบริจาคเพื่อให้เลือดของเรามีคุณภาพดี และร่างกายฟื้นตัวไว สำหรับอาหารที่ควรจะกินก่อนไปบริจาคเลือด ได้แก่อาหารที่มีธาตุเหล็กสูงธาตุเหล็กถือเป็นส่วนสำคัญในการสร้างเซลล์เม็ดเลือดแดงค่ะ การกินอาหารที่มีธาตุเหล็กจะช่วยทำให้ระดับฮีโมโกลบินในเลือดอยู่ในเกณฑ์ที่เหมาะสม และมีเพียงพอต่อปริมาณธาตุเหล็กที่สูญเสียไประหว่างการบริจาคเลือด ช่วยลดความเสี่ยงภาวะโลหิตจาง รวมทั้งลดอาการเวียนศีรษะหรือหน้ามืดหลังการบริจาคเลือดค่ะ อาหารที่มีวิตามินซี การกินอาหารที่มีวิตามินซีจะช่วยทำให้ร่างกายของเราดูดซึมธาตุเหล็กจากพืชได้ดีขึ้น เราจึงควรกินผลไม้ที่มีวิตามินซีสูง เช่น ส้ม ฝรั่ง มะละกอ สับปะรด มะเขือเทศ ผลไม้ตระกูลเบอร์รี่ ร่วมกันกับอาหารที่มีธาตุเหล็ก น้ำเปล่า หากร่างกายมีน้ำไม่เพียงพอ จะทำให้ความดันโลหิตลดลง และรู้สึกเวียนหัว ดังนั้นเราควรจะดื่มน้ำเปล่าตลอดทั้งวันให้เพียงพอ และควรจะดื่มน้ำเปล่าสัก สามร้อยถึงห้าร้อย มิลลิลิตร หรือประมาณ สามถึงสี่ แก้วก่อนการบริจาคเลือด สามสิบ นาที เพื่อชดเชยของเหลวที่สูญเสียไปจากการบริจาคเลือด และช่วยให้ปริมาณเลือดกลับมาเป็นปกติค่ะ ส่วนอาหารที่ห้ามกินก่อนการบริจาคเลือด ก็คืออาหารที่มีไขมันสูงก่อนบริจาคเลือด เราควรจะกินอาหารให้เรียบร้อยนะคะ แต่ก่อนบริจาคเลือด หก ชั่วโมง อันนี้จะขอให้งดอาหารที่มีไขมันสูง อย่างพวกข้าวมันไก่ ข้าวขาหมู แกงกะทิ ของทอดค่ะ เนื่องจากไขมันในอาหารอาจทำให้พลาสมามีลักษณะขุ่น ซึ่งก็จะส่งผลเสียต่อการตรวจเลือดเพื่อหาโรคติดเชื้อ เมื่อตรวจหาโรคไม่ได้ ก็จะไม่สามารถนำไปใช้ในการถ่ายเลือดได้นั่นเองค่ะ ในขณะที่หลังจากบริจาคเลือดแล้วเราควรจะกินอาหารเหล่านี้เติมเข้าไปค่ะ อาหารที่มีธาตุเหล็กสูง ร่างกายของเราอาจสูญเสียธาตุเหล็กไป สองร้อยถึงสองร้อยห้าสิบ มิลลิกรัมจากการบริจาคเลือดหนึ่งครั้ง ดังนั้นเราจึงควรจะเติมเต็มระดับธาตุเหล็กด้วยอาหารจำพวกเนื้อแดง อาหารทะเล ผักใบเขียว ถั่ว และธัญพืชต่างๆ ยาเสริมธาตุเหล็กหากธาตุเหล็กในร่างกายไม่เพียงพอ การสร้างเม็ดเลือดแดงใหม่ก็จะทำได้ช้าหรือไม่สมบูรณ์ และแม้ว่าเราจะได้รับธาตุเหล็กจากอาหาร แต่ก็อาจต้องใช้เวลาและปริมาณอาหารจำนวนมาก การกินยาเสริมธาตุเหล็กจึงเป็นวิธีที่รวดเร็วกว่า และควรกินยาเสริมธาตุเหล็กที่ได้รับหลังบริจาคเลือดให้หมดด้วย แต่ในขณะเดียวกันก็ต้องหลีกเลี่ยงการกินพร้อมกับชา กาแฟ หรือนมนะคะ เนื่องจากอาจจะไปขัดขวางการดูดซึมธาตุเหล็กได้ค่ะ อาหารที่มีวิตามินซีสูงเพื่อช่วยเรื่องการดูดซึมธาตุเหล็กมาใช้สร้างเม็ดเลือดแดงและฟื้นฟูร่างกายให้รู้สึกสดชื่นลดความอ่อนเพลีย อาหารที่มีวิตามิน บี ชนิดต่างๆที่มีส่วนช่วยสร้างเม็ดเลือดแดงใหม่โดยเฉพาะวิตามิน บี เก้า และวิตามิน บี สิบสอง ซึ่งหาได้จากเนื้อสัตว์ไข่ผักใบเขียวเข้มผลไม้รสเปรี้ยวธัญพืชไม่ขัดสี น้ำเปล่าควรจะดื่มน้ำเพิ่มอีกอย่างน้อยสี่แก้วภายในเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแรกหลังการบริจาคเลือดและพยายามดื่มน้ำให้มากกว่าปกติเล็กน้อยในช่วง หนึ่งถึงสอง วันต่อมาเพื่อชดเชยปริมาณเลือดที่เสียไปป้องกันภาวะขาดน้ำและช่วยให้ระบบหมุนเวียนโลหิตทำงานได้ดีขึ้นค่ะ
สวัสดีครับคุณ
นี่คือเสียงที่อาจทำให้คุณไม่เหลืออะไรเลย
อะไรนะ
เสียงจากมิจฉาชีพทั้งหน้าเก่าและหน้าใหม่ ให้คุณโอนเงินหลอกเอาเงินของคุณไปหมดจนคุณไม่เหลืออะไรเลย
หยุดอย่าเชื่อก่อนตกเป็นเหยื่อมิจฉาชีพรายต่อไปเบอร์แปลกหลอกคุยตัดสายทิ้งลิงก์ไม่กดให้เงินในบัญชีของคุณปลอดภัยมากขึ้นแนะนำเลือกเปิดใช้โหมด MyMo Secure Plus
ธนาคารออมสินเป็นลูกค้าเราเท่ากับช่วยสังคม
แม่ก็แก่แล้ว เดินขึ้นลงบันไดก็ไม่ค่อยจะไหว มันคงจะดีถ้าเรามีบ้านสักหลังให้แม่
ธอสพร้อมดูแลการมีบ้านของคุณให้กลายเป็นจริงเพื่อรอยยิ้มของคุณและคนที่คุณรัก
บ้านใหม่ของเราค่ะแม่
สวยมากเลยอะลูก
ทอสทำให้คนไทยมีบ้านค่ะ
เข้าสู่ช่วงสุดท้ายของรายการคนหลังข่าวเช่นเคยนะคะที่เราจะพาคุณผู้ชมมาอัปเดตข้อมูลข่าวสารสาระที่น่าสนใจในโลกใบนี้และในประเทศไทยที่คุณไม่ควรพลาดเรื่องราวอะไรที่จะหยิบยกมานำเสนอติดตามไปด้วยกันในช่วงข่าวรอบวันค่ะ
ดร.เฉลิมชัยศรีอ่อนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมเปิดเผยว่าในวันที่ ยี่สิบห้า สิงหาคม สอง พันห้าร้อยหกสิบแปด จะเป็นวันครบกำหนด หนึ่งร้อยแปดสิบ วันในการยื่นขอคำอนุญาตตามมติคณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เกี่ยวกับการผ่อนผันให้ส่วนราชการหรือหน่วยงานของรัฐที่ได้เข้าทำประโยชน์ในพื้นที่ป่าก่อนได้รับอนุญาตและยังไม่ได้ยื่นคำขออนุญาตในระยะเวลาที่กำหนดตามมติคณะรัฐมนตรีดังนั้นจึงขอให้ทุกส่วนราชการหรือหน่วยงานของรัฐที่เกี่ยวข้องเร่งรัดดำเนินการยื่นคำขออนุญาตให้แล้วเสร็จโดยเร็วและโครงการที่ขอยื่นคำขออนุญาตได้ต้องเป็นโครงการที่เข้าทำประโยชน์ในพื้นที่ป่าก่อนวันที่ ยี่สิบสาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เท่านั้นจึงขอเตือนทุกหน่วยงานที่ได้เข้าทำประโยชน์ในพื้นที่ป่าก่อนได้รับอนุญาตและยังไม่ได้ยื่นคำขออนุญาตต้องยื่นภายในวันที่ ยี่สิบห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้เพื่อเร่งรัดการดำเนินการกระทรวงได้เชิญผู้แทนจากหน่วยงานระดับกระทรวงกรม จังหวัด องค์การบริหารส่วนจังหวัด เทศบาล องค์การบริหารส่วนตำบล และหน่วยงานท้องถิ่นทั่วประเทศ เข้าร่วมประชุมชี้แจงแนวทางการยื่นคำขออย่างเร่งด่วน ดอกเตอร์เฉลิมชัยระบุว่าได้สั่งการให้กรมป่าไม้เร่งพิจารณาคำขออนุญาตให้ถูกต้องและรวดเร็วที่สุดเพื่อให้การใช้ประโยชน์ในพื้นที่ป่าเป็นไปตามระเบียบและกฎหมายลดปัญหาความล่าช้าในการดำเนินโครงการของรัฐ
ก็ฝากไปถึงหน่วยงานองค์กรทุกหน่วยงานนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ยองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับจะจะเป็นอบจนะครับจะเป็นเทศบาลหรืออบตนะครับให้ท่านไปยื่นนะครับยื่น ขึ้นทะเบียนไว้นะครับ เพื่อรักษาสิทธิ์ของท่านในการที่จะเข้าไปดูแลในการที่จะจัดงบประมาณไปดูแลพี่น้องประชาชนบูรณะสิ่งต่างๆนะครับ ซึ่งเป็นสาธารณูปขั้นพื้นฐานให้พี่น้องประชาชนโดยถูกต้องตามกฎหมายทุกอย่างครับ ภายในวันที่ ยี่สิบห้า สิงหาคมนี้ครับ
กรุงเทพมหานครจัดงาน บี เค เค ปักหมุดย่านสร้างสรรค์ สองพันยี่สิบห้า รวมพลังคนทำงานสร้างเมืองจาก ห้าสิบ ย่านทั่วกรุง ณ สุลาลัยหอชั้น เจ็ด ไอคอนสยาม ภายใต้นโยบายดึงอัตลักษณ์สร้างเศรษฐกิจของนายชัชชาติสิทธิพันธ์ ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร งานนี้จัดขึ้นโดยสำนักวัฒนธรรมกีฬาและการท่องเที่ยว เพื่อแสดงศักยภาพย่านสร้างสรรค์ที่ได้รับการสนับสนุนให้เกิดการกระตุ้นเศรษฐกิจชุมชน พร้อมเปิดพื้นที่ให้แต่ละชุมชนได้นำเสนอเรื่องราวอัตลักษณ์และกิจกรรมเชิงวัฒนธรรม ผ่านการออกแบบบูธจัดแสดงกว่า สามสิบ ย่าน เช่น ย่านริมคลองบางมด ย่านตลาดภู ย่านวังเดิมเป็นต้น ภายในงานยังมีกิจกรรมเวิร์กช็อปจากแต่ละย่าน อาทิ การเพ้นกาบหมาก ทำว่าวจุฬา และผลิตภัณฑ์ชุมชนจากฝีมือท้องถิ่น รวมทั้งการแสดงศิลปะวัฒนธรรม เช่น โขนเด็ก ระบำอินเดีย คีตะมวยไทยใต้ร่มธงไทย และการแสดงดนตรีร่วมสมัย พร้อมกันนี้ยังมีการประชุมคนสร้างย่านกว่า สองร้อย คน เพื่อแลกเปลี่ยนบทเรียนความสำเร็จ อุปสรรคและแนวทางพัฒนาในปีถัดไป สำนักงานคณะกรรมการกำกับกิจการพลังงานหรือสำนักงานกกพ.จัดพิธีมอบรางวัลการประกวดกองทุนพัฒนาไฟฟ้าประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยมีนายพิทักษ์จันยาพงศ์กรรมการกำกับกิจการพลังงานเป็นประธาน พร้อมมอบถ้วยรางวัลพระราชทานจากสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีแก่ สามสิบสี่ ผลงานเด่นจากทั่วประเทศการประกวดครั้งนี้มีผลงานส่งเข้าร่วมกว่า สองร้อยหกสิบเก้า ผลงาน แบ่งเป็น สี่ ระดับ ทั้งกองทุนพัฒนาไฟฟ้า โครงการชุมชน หมู่บ้านต้นแบบ และ อี อาร์ ซี New Gen Move ซึ่งสะท้อนถึงความสำเร็จของการใช้กองทุนพัฒนาไฟฟ้าในการยกระดับคุณภาพชีวิตชุมชนกกพ.ย้ำบทบาทกองทุนในการสร้างการมีส่วนร่วม บริหารจัดการอย่างโปร่งใส และขับเคลื่อนการพัฒนาอย่างยั่งยืนในระดับท้องถิ่น นายอนุกูล ปีดแก้ว ปลัดกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์หรือพม.เป็นประธานในพิธีลงนามบันทึกความเข้าใจร่วมระหว่างกรมกิจการสตรีและสถาบันครอบครัวกับสมาพันธ์เครือข่ายแห่งชาติเพื่อสังคมไทยปลอดบุหรี่ความร่วมมือครั้งนี้มุ่งเน้นการพัฒนาครอบครัวไทยไร้บุหรี่และบุหรี่ไฟฟ้าเพื่อเสริมสร้างสถาบันครอบครัวให้เข้มแข็งโดยเฉพาะการสร้างต้นแบบพ่อแม่ที่ไม่สูบบุหรี่เพื่อเป็นเกราะป้องกันภัยจากบุหรี่ไฟฟ้าในเด็กและเยาวชน นายอนุกูลระบุว่าแม้ตัวเลขผู้สูบบุหรี่ในไทยจะลดลงกว่า สิบ ล้านคน เหลือราว เก้าจุดแปด ล้านคนในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด แต่ปัญหาบุหรี่ไฟฟ้ากลับเพิ่มขึ้นถึง สิบเอ็ด เท่าตัว โดยเฉพาะในกลุ่มเด็กต่ำกว่า สิบห้า ปี ซึ่งพบว่ามีแนวโน้มเสี่ยงสูงจากพิษนิโคตีนที่ส่งผลต่อการพัฒนาการสมาธิและอารมณ์ ที่ผ่านมากระทรวงพม.ได้มีการขับเคลื่อนงานป้องกันผ่านหลายกลไก ทั้งการคุ้มครองเด็ก การเอาผิดร้านค้าใกล้สถานศึกษา รวมถึงการปรับปรุงกฎหมายคุ้มครองผู้ถูกกระทำด้วยความรุนแรงในครอบครัว ปลัดพม.ย้ำว่าบ้านต้องเป็นพื้นที่ปลอดภัยจากบุหรี่และบุหรี่ไฟฟ้า และการป้องกันต้องเริ่มจากครอบครัว โดยรัฐพร้อมทำงานร่วมทุกภาคส่วน เพื่อพัฒนาเด็กไทยให้เติบโตอย่างมีคุณภาพในสังคมปลอดภัย
หมดเวลาของรายการคนหลังข่าวในวันนี้แล้วนะคะ เช่นเคยค่ะ ข้อมูลข่าวสารเรื่องราวดีๆเกี่ยวกับการดูแลสุขภาพที่ครบทุกมิติทุกด้านในสังคมติดตามกันได้เป็นประจำจากรายการคนหลังข่าว ซึ่งเราก็มีหลากหลายแพลตฟอร์มค่ะ ทั้งผ่านทาง Facebook YouTube Instagram และ TikTok ในขณะที่หน้าจอของ ที เอ็น เอ็น ช่อง สิบหก พบกันได้เป็นประจำทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ สิบห้านาฬิกาถึง สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีวันนี้นัทและทีมงานทุกคนลาไปก่อน สวัสดีค่ะ